สวัสดีค่ะ
ทั้งสองคนนะ
ขอแนะนำหน่อย
นี่
เหมือน อุ้ยขอโทษค่ะ
ขาดไหม
พี่
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจ
โอ้โห
โอ้
มากๆเลยนะคะ
โอ้
จากวงการเพลงลูกทุ่งมาคุยกันค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้แต่งตัวน่ารักจังเลย
เป็นเรื่องของคลื่นลูกใหม่ที่กำลังมาแรง
โอ้สาวสุพรรณขึ้นทางนี้เลยว่า
โดยเฉพาะในภาคกลางเลย
โอ้โหพี่ปิงโคตรเท่เลย
ข้อมูลที่เราได้มาวันนี้เนี่ยมาจากบทความชิ้นหนึ่งค่ะ
ขึ้นทางนี้มั้ง
ชื่อว่าสี่ดาว
เป็นตัวอย่างพี่ปิง
อันนี้ใครลูกน้องต้นข้าวแนะนำ
รุ่งลูกทุ่งภาคกลาง
ค่ะแนะนำแนะนำน้องหน่อย
เลยลูก
ชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงณัฐมนต์สุขเอี่ยมค่ะ ชื่อเล่นน้องเกรซค่ะ
นี
เสียงปรบมือให้น้องเกดหน่อยจ้า
่
มาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โอ้โห
โอ้สาวสุพรรณ ต่อไปต่อไป
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิดารัตน์เสพสบายนะคะ ชื่อเล่นน้องน้ำหอมค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนค่ะ
นี่
จ้า
บ้านอยู่ไหนลูกบ้านอยู่ไหนลูก
สุดท้ายแล้ว
ค่ะกรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเป็นคนกรุงเทพนะครับผม
กรุงเทพ พี่คนที่ไหน
ดูเหน่อไปเลยเรา อันนี้
พี่คน โอ้ไม่เล่นกับหนูเลยพี่บิง
ว่าไงลูก
เนาะเราเล่นด้วยกันก็ได้
<laughs>
ฉันเชอะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรนุชดวงจันดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องทีค่ะ
โอ้มาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ตบมือหน่อย
อืมซึ่งเขาก็จะโฟกัสไปที่ศิลปินรุ่นใหม่ สี่ คนที่แบบกำลังเป็นที่จับตามองอย่างสูงเลยค่ะ
ครับผม
ศิลปินทั้ง สี่ คนนี้นะคะก็คือน้องต้นข้าวสุปรียา น้องธี น้องน้ำหอม แล้วก็น้องเกรซณัฐมนค่ะ ดูเหมือนว่าแต่ละคนก็มีเส้นทางที่เอ่อน่าสนใจนะคะ แต่สิ่งที่บทความนี้เขาให้ความสำคัญเป็นพิเศษเลยคือการที่พวกเขามารวมตัวกัน
ครับ
มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นประเด็นขึ้นมาได้ค่ะ
คือสิ่งที่บทความนี้พยายามจะชี้ให้เห็นนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่เอ่อน่าสนใจมากก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของดาวรุ่งแต่ละคนเท่านั้นนะ แต่มันเป็นการก่อตัวของปรากฏการณ์บางอย่างขึ้นมา เป็นการรวมพลังของคนรุ่นใหม่ ที่อาจจะส่งผลต่อภาพรวม หรือเอ่ออาจจะกระทั่งทิศทางของวงการลูกทุ่งภาคกลางในอนาคตได้เลยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาค่อยๆ แกะดูข้อมูลจากบทความนี้กันดีกว่านะคะ เริ่มจากประเด็นแรกที่เขาพาดหัวไว้เลยค่ะว่า จากคู่แข่งบนเวที สู่เพื่อนร่วมเส้นทาง ตรงนี้มันบอกอะไรกับเราบ้างคะ
ครับผม
ประเด็นสำคัญที่บทความพยายามจะสื่อนะคะ ก็คือการเปลี่ยนผ่านความสัมพันธ์ จากที่เคยเป็นการแข่งขันกันโดยตรงเลยนะ บนเวทีประกวด มาสู่การร่วมมือกัน ซึ่งในโลกของการประกวดเนี่ยการแข่งขันมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่บทความเขามองว่ากรณีของ สี่ คนเนี้ยมันมีความน่าสนใจเป็นพิเศษซ่อนอยู่
ถูกต้องเลยครับ คือบทความเนี่ยได้ให้ข้อมูลย้อนไปถึงเวทีประกวดใหญ่อย่างดวลเพลงชิงทุนนะครับ ซึ่งเป็นเวทีที่ทำให้แฟนเพลงรู้จักน้องต้นข้าวสุปรียา ในฐานะแชมป์หลายสมัยเลย และในขณะเดียวกันก็เป็นเวทีที่น้องเทีย และก็น้องน้ำหอมเนี่ยเคยขึ้นไปท้าชิงตำแหน่งแชมป์กับน้องต้นข้าวมาแล้วด้วยครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ หมายความว่าพวกเขาเคยเป็นคู่แข่งกันมาก่อนจริง ๆ ในเวทีเดียวกันเลยเหรอคะ บทความลงรายละเอียดตรงนี้ไว้อย่างไรบ้างคะ
ช่วยขยายความหน่อยครับ ครับ บทความระบุว่าน้องธีร์เนี่ยเคยขึ้นเวทีเจอกับน้องต้นข้าว ในช่วงที่เอ่อน้องต้นข้าวกำลังแบบว่าร้อนแรงมาก เป็นแชมป์มาแล้ว สี่สิบห้า สมัย ผลก็คือน้องต้นข้าวสามารถป้องกันแชมป์ได้สำเร็จครับ เป็นสมัยที่ สี่สิบหก
โห สี่สิบหก สมัย
ใช่ครับ ส่วนน้องน้ำหอมก็เคยเป็นผู้ท้าชิงเหมือนกัน ตอนนั้นน้องต้นข้าวเป็นแชมป์สมัยที่ ห้าสิบ แล้ว และก็สามารถป้องกันแชมป์ได้อีกครั้งเป็นสมัยที่ ห้าสิบเอ็ด ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าถึงแม้ทั้งน้องธีร์แล้วก็น้องน้ำหอม จะไม่ได้โค่นแชมป์ในวันนั้นเนอะ แต่การที่พวกเขากล้าขึ้นไปท้าชิงบนเวทีใหญ่ขนาดนั้นได้เนี่ย มันก็บอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับฝีมือของพวกเขาเหมือนกัน บทความมองประเด็นนี้ยังไงคะ
คือบทความมองว่าจุดนี้สำคัญมากนะครับ ถึงแม้จะเป็นการแข่งขัน แล้วก็มีผู้แพ้ผู้ชนะ แต่มันก็เป็นการพิสูจน์ตัวเองของทั้งน้องธีร์และน้องน้ำหอม ว่ามีศักยภาพสูงพอ พอที่จะยืนอยู่บนเวทีระดับเดียวกับแชมป์ได้นะครับ และบทความก็มองว่านี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการยอมรับในฝีมือซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญเลยที่นำไปสู่แนวคิดเพื่อนร่วมเส้นทางในเวลาต่อมาครับผม
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะ ไม่ได้มองแค่ผลแพ้ชนะ แต่คือการยอมรับในความสามารถที่ทัดเทียมกัน
ใช่ครับ และนั่นก็ทำให้การมารวมตัวกันของพวกเขา มันมีความหมายลึกซึ้งขึ้นกว่าการรวมกลุ่มของศิลปินหน้าใหม่ทั่วๆไป
ทีนี้นอกจาก สาม คนที่มาจากเวทีดวลเพลงชิงทุนแล้วนะคะ ยังมีอีกคนนึงที่บทความพูดถึงคือน้องเกรซณฐมน คนนี้เข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้ได้อย่างไรคะ ดูเหมือนจะมาจากคนละเวทีกันเลย
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ น้องเกรซณฐมนเนี่ยคือแจ้งเกิดแล้วก็สร้างชื่อมาจากเวทีประกวดอีกสายหนึ่งเลยนะครับ นั่นคือไมค์ทองคำเด็ก แล้วก็ต่อยอดมาถึงไมค์ทองคำสามวัย บทความยังอ้างอิงถึงเพลงดังของเธออย่างน้ำตาโนราด้วยนะครับ
อ๋อจำได้ค่ะค่ะ เพลงนี้ดังอยู่พักหนึ่งเลย การที่น้องเกรซซึ่งมาจากอีกเวทีหนึ่งเนี่ยถูกดึงเข้ามาร่วมในกลุ่มดาวรุ่งภาคกลางชุดนี้ มันสะท้อนอะไรในมุมมองของบทความคะ
บทความตีความว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของการมองภาพที่กว้างขึ้นในวงการนะครับ คือไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่าใครมาจากเวทีไหน ค่ายไหน แต่เป็นการมองหาแบบว่าเพชรเม็ดงามของภาคกลางโดยรวม ว่าใครคือคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพโดดเด่น แล้วก็สามารถจะมาร่วมกันสร้างพลังใหม่ๆ ให้กับวงการได้บ้าง คือมันเป็นการมองข้ามเส้นแบ่งของเวทีประกวดไปแล้วครับ
อืม เหมือนกับว่าตอนนี้โฟกัสไปที่คุณภาพแล้วก็ศักยภาพของศิลปินในภูมิภาค มากกว่าจะสนใจว่าใครมาจากค่ายไหนหรือรายการอะไรแบบนั้นไหมคะ
ใช่เลยครับ เป็นการรวมตัวของคนเก่งจากต่างที่มาเพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่าเดิม
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนหรือเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้การรวมตัวกันของทั้ง สี่ คนนี้มันชัดเจนขึ้นมาล่ะคะ บทความได้ชี้ไปที่เหตุการณ์ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
มีครับ บทความชี้ไปที่เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ระบุวันที่ชัดเจนเลยคือ สี่ ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดระยองครับ
สี่ ตุลาที่ระยอง เกิดอะไรขึ้นในวันนั้นคะ โอ้โห นี่มันเหมือนเป็นการประกาศไกลๆเลยนะคะว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรร่วมกัน เป็นสัญญาณที่ชัดเจนมาก
ถูกต้องครับ บทความมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นเหมือนการตอกย้ำแนวคิดจากคู่แข่งสู่เพื่อนร่วมทางให้เป็นรูปธรรมขึ้นมาเลย มันไม่ใช่แค่แนวคิดลอยๆอีกต่อไป แต่มีการกระทำที่สนับสนุนแนวคิดนั้นเกิดขึ้นจริง ๆ เป็นการเปิดตัวต่อสาธารณะถึงความสัมพันธ์ แล้วก็การร่วมเส้นทางกันในอนาคตนะครับ
เอาละค่ะ ตรงเนี้ยละค่ะพี่มันน่าสนใจจริง ๆ บทความไม่ได้แค่เล่าเหตุการณ์นะคะ แต่ยังลงลึกไปถึงการวิเคราะห์ศักยภาพของแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ ว่าทำไมการรวมตัวกันครั้งนี้ ถึงน่าจับตามองเป็นพิเศษ
ใช่ครับ มีการวิเคราะห์จุดแข็งของแต่ละคนไว้น่าสนใจทีเดียวครับเอ่อเริ่มจากน้องต้นข้าวสุปรียานะครับ บทความมองว่าเธอคือหัวเรือใหญ่เลย ด้วยชื่อเสียงแล้วก็ฐานแฟนคลับที่แข็งแกร่งมากๆ จากการเป็นแชมป์ยาวนาน คือเธอมีทั้งบารมีแล้วก็ประสบการณ์
ค่ะ
ต่อมาคือน้องธีร์ครับ จุดแข็งคือประสบการณ์จากเวทีใหญ่ที่พิสูจน์ฝีมือมาแล้ว แล้วก็ความสามารถในการร้องเพลงที่หลากหลายแนวทาง สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามโจทย์
อืม
สำหรับน้องน้ำหอม บทความชี้ไปที่ความกล้าหาญแล้วก็ศักยภาพที่ซ่อนอยู่ การกล้าขึ้นไปท้าชิงกับแชมป์อย่างต้นข้าวเนี่ยแสดงให้เห็นถึงใจสู้ แล้วก็ความสามารถที่ไม่ธรรมดาเลยครับ
จริงค่ะ
และสุดท้ายน้องเกรซณฐมนที่มาจากสายไมค์ทองคำก็มีเอกลักษณ์น้ำเสียง แล้วก็สไตล์การร้องที่เป็นที่จดจำนะครับ แตกต่างจาก สาม คนแรก ซึ่งจะเข้ามาเติมสีสันแล้วก็ความหลากหลายให้กับทีมได้ครับ
พอแจกแจงแบบนี้แล้วเห็นภาพเลยค่ะว่าเป็นการรวมตัวที่น่าสนใจมากจริง ๆ แต่ละคนมีจุดเด่นที่เสริมกันได้เลย ทีนี้บทความมองไปถึงขั้นไหนคะ กับการรวมตัวครั้งนี้
จุดที่น่าจับตามองที่สุดนะครับ ที่บทความวิเคราะห์ไว้ก็คือ ถ้าการร่วมมือกันนี้มันเกิดขึ้นจริงจังแล้วก็ต่อเนื่อง มันมีศักยภาพที่จะพัฒนาไปสู่สิ่งที่บทความเรียกว่า เครือข่ายลูกทุ่งภาคกลางรุ่นใหม่ครับ
เครือข่ายลูกทุ่งภาคกลางรุ่นใหม่ คำนี้ฟังดูมีความหมายแล้วก็มีนัยสำคัญนะคะ มันหมายถึงอะไรกันแน่คะ
คือมันไม่ใช่แค่การตั้งวงหรือว่าการรวมกลุ่มศิลปินชั่วคราวนะครับ แต่คำว่าเครือข่ายในที่นี้เนี่ย บทความมองไปถึงการสร้างพลังร่วมกัน หรือ synergy นะครับ ที่มากกว่าแค่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ สี่ อาจจะหมายถึงการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเส้นทางอาชีพ การแลกเปลี่ยนฐานแฟนคลับ การสร้างสรรค์ผลงานร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการสร้างอำนาจต่อรองในวงการ เป็นการรวมพลังของคนรุ่นใหม่ในภาคกลาง เพื่อสร้างความแข็งแกร่ง และก็ขับเคลื่อนวงการไปข้างหน้า ซึ่งอาจจะเป็นโมเดลที่ไม่เคยเกิดขึ้นชัดเจนแบบนี้ มาก่อนในระดับภูมิภาคของวงการลูกทุ่งเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันเป็นการมองการไกลไปถึงการสร้าง ecosystem หรือระบบนิเวศเล็ก ๆ ของศิลปินรุ่นใหม่ในภาคกลางเลยทีเดียว แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงต่อภาพรวมของวงการลูกทุ่งภาคกลางคะ
ครับ ถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยนะฮะ นี่อาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ หรือ paradigm shift ที่น่าสนใจในวงการเพลงลูกทุ่งเลยก็ว่าได้ครับ จากเดิมที่อาจจะเน้นการแข่งขัน การสร้างชื่อเสียงส่วนบุคคล หรือการสังกัดค่ายใครค่ายมัน มาสู่ยุคที่ศิลปินรุ่นใหม่ เริ่มมองเห็นพลังของการร่วมมือ หรือ collaboration มากกว่าการแข่งขัน competition เพียงอย่างเดียว
เป็นการเปลี่ยนจากคู่แข่งมาเป็นพันธมิตรเพื่อสร้างสิ่งใหม่ ๆ ร่วมกันแบบนั้นหรือเปล่าคะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นเลยครับ และถ้าโมเดลนี้มัน work จริง ๆ นะครับ มันอาจจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นได้หลายอย่างเลย เช่น การเกิดแนวเพลงลูกทุ่งแบบใหม่ ๆ ที่ผสมผสานสไตล์ของทั้ง สี่ คน หรือโปรเจกต์คอนเสิร์ตร่วมกันที่ยิ่งใหญ่ขึ้น หรือแม้แต่การสร้างแบรนด์กลุ่มศิลปินภาคกลาง ที่แข็งแรงพอจะดึงดูดโอกาสใหม่ ๆ เข้ามาได้ครับ
ฟังดูมีแต่ความเป็นไปได้ในเชิงบวกนะคะ แล้ว feedback จากฝั่งแฟนเพลงล่ะคะ บทความได้กล่าวถึงเรื่องนี้บ้างไหมว่า แฟนๆ เขารู้สึกอย่างไรกับการรวมตัวครั้งนี้
มีครับ บทความได้รวบรวมความคิดเห็นบางส่วนจากแฟนเพลงมานำเสนอด้วยครับ ซึ่งน่าสนใจว่าเสียงตอบรับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นไปในทิศทางบวก แล้วก็แสดงความตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
มีตัวอย่างที่น่าสนใจไหมคะ
มีครับ อย่างเช่นคอมเมนต์ที่บอกว่า จากวันที่เป็นคู่แข่ง วันนี้กลับมายืนเคียงข้างกัน ภาพนี้อบอุ่นมาก อันนี้ก็แสดงว่าแฟนเพลงเองก็รับรู้เรื่องราวเบื้องหลัง แล้วก็ชื่นชมการเปลี่ยนผ่านนี้นะครับ
อืม อบอุ่นจริง ๆ ค่ะ
ครับ หรืออีกคอมเมนต์ที่แสดงความคาดหวังสูงมาก บอกว่าธีร์น้ำหอมเกรซ ถ้าเดินไปพร้อมกับต้นข้าว รับรองว่าลูกทุ่งภาคกลางมีอนาคตแน่นอน อันนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของทั้ง สี่ คน โดยเฉพาะน้องต้นข้าวในฐานะผู้นำนะครับ แล้วก็มองว่าการรวมกลุ่มนี้จะเป็นผลดีต่ออนาคตของวงการเพลงลูกทุ่งในภาคกลางโดยตรง
มีอีกไหมคะ เหมือนจะมีคอมเมนต์ที่มองไปไกลกว่านั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีคอมเมนต์หนึ่งที่น่าสนใจมากกล่าวว่า ลูกทุ่งภาคกลางยุคใหม่อาจเริ่มต้นจากทีมนี้ก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็สะท้อนความคาดหวังว่านี่อาจไม่ใช่แค่การรวมตัวธรรมดา แต่อาจเป็นจุดเปลี่ยน หรือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่สำหรับวงการเพลงลูกทุ่งภาคกลางเลยทีเดียวครับ
โห เสียงตอบรับแบบนี้ถือว่าดีมาก ๆ เลยนะคะ มันแสดงให้เห็นว่าแฟนเพลงเองก็มองเห็นศักยภาพ แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง หรือการรวมตัวในลักษณะนี้ ไม่ได้ยึดติดกับภาพการแข่งขันเดิมๆแล้ว
ถูกต้องครับ เสียงตอบรับเหล่านี้เป็นเหมือนแรงสนับสนุน และก็กำลังใจสำคัญกับศิลปินทั้ง สี่ คนเลยนะครับ และก็เป็นการยืนยันว่าสิ่งที่บทความวิเคราะห์เกี่ยวกับศักยภาพของการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่มองกันไปเอง แต่เป็นสิ่งที่แฟนเพลงจำนวนมากก็สัมผัสได้เช่นกันครับ
ค่ะ สรุปแล้วนะคะ จากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้สำรวจกันในวันนี้ การรวมตัวของ สี่ ดาวรุ่งลูกทุ่งภาคกลาง ต้นข้าว ธีร์ น้ำหอม และเกรซ จึงเป็นมากกว่าแค่การรวมกลุ่มของศิลปินหน้าใหม่ที่มีความสามารถ แต่มันอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงทิศทางใหม่ของวงการลูกทุ่งในภาคกลางเลยก็ได้นะคะ
ครับผม บทความชี้ให้เห็นว่านี่คือปรากฏการณ์ที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง เป็นการเปลี่ยนผ่านจากการเน้นแข่งขันบนเวที มาสู่การสร้างเครือข่ายความร่วมมือ เพื่อสร้างพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิม ซึ่งอาจส่งผลต่อการพัฒนาวงการในระยะยาวได้เลยครับ
มันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการสร้างดาวเดี่ยว มาสู่การสร้างกลุ่มดาวที่ส่องสว่างด้วยกัน
โอ้ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ แล้วก็น่าติดตามอย่างยิ่งว่ากลุ่มดาวนี้จะสามารถเปล่งประกาย แล้วก็สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ ให้กับวงการได้จริงตามที่หลายคนคาดหวังหรือไม่ แล้วก็จะพัฒนารูปแบบความร่วมมือไปในทิศทางไหนต่อไปนะครับ
ค่ะคำถามสำคัญที่บทความนี้ทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อก็คือ โมเดลการรวมตัวแบบจากคู่แข่งสู่เพื่อนร่วมทาง แล้วก็การสร้างเครือข่ายแบบนี้เนี่ยจะกลายเป็นแรงบันดาลใจหรือเป็นต้นแบบให้กับศิลปินลูกทุ่งรุ่นใหม่ในภูมิภาคอื่น ๆ ของไทยประเทศไทยด้วยหรือเปล่าคะ
แล้วถ้าหากแนวคิดนี้มันแพร่หลายออกไปจริงๆล่ะครับ มันจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างและพลวัตของวงการเพลงลูกทุ่งไทย ในภาพรวมได้อย่างไรบ้าง นี่คือคำถามใหญ่ที่น่าจะติดตามหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตเลยครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจและต้องจับตาดูกันต่อไปจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ นะคะ
ยินดีครับ
สัญญารักว่ารักเดียวใจดีกระดิกนิ้วชี้ให้ด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำและชอบทำให้ช้ำสวง เจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ